สวัสดีค่ะ มาพบกันเช่นเคย ในบูรณาการภาษาไทยนั่นเอง เด็กๆ พอจะจำได้ไหมคะที่เราฝึกอ่านสัปดาห์ที่แล้ว การประสมคำสระอาที่มีรูปวรรณยุกต์ใช่ไหมคะอ่ะถ้าเด็กๆจำได้ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันเลย ฟออาฟาฟาไม้โท ฟ้านั่นเองอ่าหอมออาหมา มออามามาไม่โท ม้าอ่าเก่งมากเลย ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้ววันนี้เราจะไปทบทวนกันอ่าถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย
เรื่องของสระอา เราจะมาเรียนเรื่องของการประสมคำสระอาที่มีการเพิ่มวรรณยุกต์เข้ามากันนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับสระอาการเพิ่มเติมนะคะ นี่คือรูปร่างของสระอานะคะ สระอาเวลาเขียนนะคะ ลากเส้นโค้งบนก่อน แล้วค่อยลากตรงลงมาข้างล่างแบบนี้นะคะ ลักษณะที่ช่วยในการจดจำนะคะ เช่นอะไร สระอาคล้ายๆกับไม้ค้ำของคนแก่ แบบนี้นะคะอ่าและก็มีความคล้ายกับร่มที่มันกำลังกลับหัวอยู่ตอนนี้นะคะ แบบนี้ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับสระอากันให้มากขึ้นนะคะ สระอาเนี่ยจะเขียนไว้ข้างหลังของพยัญชนะต้น เด็กๆนะคะลองสังเกตสีแดงนะคะ นั่นคือสระอา เห็นไหมคะ สระอาจะเขียนข้างหลังของพยัญชนะต้นนะคะ อย่างที่สองนะคะ ถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัว ให้เขียนสระอาไว้ข้างหลังพยัญชนะตัวที่สอง เด็กๆสังเกตพยัญชนะที่ขีดเส้นใต้นะคะ นั่นคือพยัญชนะต้นมีสองตัว สระอาเราจะเขียนไว้ข้างหลังของพยัญชนะต้นเสมอนะคะ ต่อมา พยัญชนะที่อยู่หลังสระอา เราเรียกมันว่าตัวสะกดนะคะ เด็กๆสังเกตพยัญชนะตัวสีนะเอ่อสีเขียวนะคะ นั่นคือตัวสะกดนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเรามาฝึกสะกดคำที่มีสระอา โดยที่เขามีวรรณยุกต์ด้วยนะคะ เวลาเราอ่านสะกดนะคะ เราจะมาสะกดที่พยัญชนะต้นกันก่อน แล้วค่อยมาสะกดสระ แล้วก็นำพยัญชนะต้นกับสระรวมกัน พอรวมกันได้คำอะไร แล้วค่อยไปสะกดวรรณยุกต์นะคะ เช่นคำนี้นะคะ อย่างแรกเลยต้องสะกดพยัญชนะต้นก่อน ป สะกดสระ อารวมพยัญชนะต้นกับสระ ปออา ปา จากนั้นค่อยมาสะกดวรรณยุกต์นะคะ ปออาปา ไม้เอก ป่า มาดูตัวอย่างคำต่อไปนะคะ บออา บา ไม้เอก บ่า เด็กๆสะกดตามนะคะ บออา บา ไม้เอก บ่า จออา จา ไม้เอก จ่า เด็กๆสะกดตามนะคะ จออา จา ไม้เอก จ่า ยอ อา ยา ไม้เอก ย่า เด็กๆสะกดตามนะคะ ยอ อา ยา ไม้เอก ย่า ปอ อา ปา ไม้เอก ป่า เด็กๆสะกดตามนะคะ ปอ อา ปา ไม้เอก ป่า บอ อา บา ไม้โท บ้า เด็กๆสะกดตามนะคะ บอ อา บา ไม้โท บ้า อ อา อา ไม้โท อ้า เด็กๆสะกดตามนะคะ อ อา อา ไม้โท อ้า ผอ อา ผา ไม้โท ผ้า เด็กๆสะกดตามนะคะ ผอ อา ผา ไม้โท ผ้า ฝอ อา ฝา ไม้โท ฝ้า เด็กๆสะกดตามนะคะ ฝอ อา ฝา ไม้โท ฝ้า ถอ อา ถา ไม้โท ท่า เด็กๆสะกดตามนะคะ ถอ อา ถา ไม้โท ท่า ขอ อา ขา ไม้โท ค่า เด็กๆสะกดตามนะคะ ขอ อา ขา ไม้โท ค่า หออาหา ไม้โทห้า เด็กๆสะกดตามนะคะ หออาหา ไม้โทห้า มออามา ไม้โทม้า เด็กๆสะกดตามนะคะ มออามา ไม้โทม้า งออางา ไม้โทงา เด็กๆสะกดตามนะคะ งออางา ไม้โทงา นออานา ไม้โทนา เด็กๆสะกดตามนะคะ นออานา ไม้โทนา คออาคา ไม้โทขา เด็กๆสะกดตามนะคะ คออาคา ไม้โทขา ชออาชา ไม้โทช้า เด็กๆสะกดตามนะคะ ชออาชา ไม้โทช้า กออากา ไม้ตรีกา เด็กๆสะกดตามนะคะ กออากา ไม้ตรีกา จออาจา ไม้ตรีจ้า เด็กๆสะกดตามนะคะ จออาจา ไม้ตรีจ้า จออาจา ไม้จัตวาจ๋า เด็กๆสะกดตามนะคะ จออาจา ไม้จัตวาจ๋า ปออาปา ไม้จัตวาป๋า เด็กๆสะกดตามนะคะ ปออาปา ไม้จัตวาป๋า ทีนี้จะเป็นการสะกดสองพยางค์นะคะ เด็กๆฝึกท่องกันด้วยนะคะ เริ่มเลยค่ะ รอ อา รา คอ อา คา ราคา เด็กๆฝึกท่องนะคะ รออารา คออาคา ราคา ขออาขา กออากา ขากา เด็กๆฝึกท่องนะคะ ขออาขา กออากา ขากา มออามา ชออาชา ไม้โทช้า มาช้า เด็กๆฝึกอ่านตามครูนะคะ มออามา ชออาชา ไม้โทช้า มาช้า หออาหา ปออาปา ไม้โทป้า หาป้า เด็กๆฝึกอ่านนะคะ หออาหา ปออาปา ไม้โทป้า หาป้า ออาอา มออามา ไม้เอกมา อาม่า เด็กๆฝึกอ่านตามครูนะคะ ออาอา มออามา ไม้เอกมา อาม่า
ยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆพอจะอ่านได้ไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆอ่านได้แล้วไปทำแบบฝึกหน้า สิบสี่ สิบห้า นะคะ และฝึกอ่านทบทวนนะคะ ใครที่สามารถอ่านได้ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอส่งไลน์ส่วนตัวครูมุ่ยก็ได้นะคะ จะได้รู้ว่าเด็กอ่านคล่องหรือยังเนาะ เราจะเตรียมตัวขึ้นพหนึ่งนะคะ ต้องตั้งใจนะคะ สู้ๆค่ะ